เลิกงานแล้วนะครับทุกคนวันนี้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับผมเลิกตีสองอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับผมเดินทางไปต่อที่อำเภอน้ำปลีกจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ กำลังเก็บของตั้งสามชั่วโมงเก็บอีกสามชั่วโมง
อีกสามชั่วโมงครับสอดแจ้ง
นี่แหละชีวิต
ชีวิตหมอลำอันนี้ก็ตามได้หมอลำสิว่ายังมาเพี้ยงเพี้ยงอะไรแบบผมลืมแล้ว ลืมแล้ว
ชีวิตหมอลำกำบอซินเอาบริบริจ้างกันเขาไปบอกว่ามันเป็นที่มันบอก ก็เลยเก็บเอง
แมนมันอีกก็ได้เก็บ เต้นกินลำกินไปตามภาษา
เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับผมไปที่น้ำปรีก พี่น้อง น้ำปรีกอาจจะเลื่อน จากดาราสู่ดาสู่ดาวดิน
ก็เพชรชาวดินไง
จาก จากโรงละครห้องแอร์ไฮโซ สู่ลากยา
สู่ข้างวัด
ข้างเมียน
งงมาก
จาก ไม้ทองคำจากไม้ทองคำเด็กลูกคุณหนูลูกเจ้าพ่อมาเฟียแถวร้อยเอ็ด
จากลูกคุณหนู
สู่ดินสู่ดิน
ต้องมาเก็บสาบ
จากน้องลีโอลูกคุณพ่อโชคชัย ขับ บี เอ็ม ครับ <laughs> อยู่บ้านเปิดแอร์เย็นนั่ง บี เอ็ม ไปโรงเรียนเขาดีดีแล้วไม่อยากเป็นโตเกียวมิวสิกทำไมมันเหนื่อย พี่น้อง เตรียมตัวเก็บของ รถบัสคันนี้จะเดินทางไปต่อแล้วนะครับผม เดินทางไปต่อแล้วนะครับโอ้เปียกมอนหยอดหมอกพี่น้อง เออ นาทีนี้ก็ต้องยกของเองอะเนาะ
ยกเองเลยค่ะ ยกเอง
อุ้ยแต่ว่าข้างในมันของเก็บที่เยอะแต่ว่าของมันใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ที่จริงอ่ะ ถ้าถ้ากล่องมันเล็กลงกว่านี้มันจะซ้อนได้ แต่ว่าอันนี้มัน
แต่ว่าของมันเยอะไม่พอดีกับของให้ไม่หรอ
พอดีเลยค่ะ ชุดพอดีเลย
อ๋อ เดินทางกลับบ้านพี่น้อง ฮิตโตเกียวมีกรรมบ่สิ้น
ช่วงเก็บของกลับบ้านแล้วค่ะ
เต้นกินรำกินไปตามภาษา
เพื่อนหันหน้าไปหากล่องบอล
เอา
คนซีกซ้ายเออคนซีกขวานี่ใช่เหรอคะ
ครับ
อะไรนะ
บอสอย่าทำร้ายกันเลยครับ
ใครนะที่ว่า พี่ไข่มุกไม่ตายหรออ๋อ ล้างหน้าปุ๊บพี่ไข่มุกไม่ตายหรอ อย่าเพิ่งยิงกันสิ
เห็นไหมล่ะ
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะลูก
เวียทำร้ายกันเลยเหรอ
เอาเอาสองเพื่อนหน่อยหน่อยลูกสองเพื่อนหน่อยเร็วมันข้างหลังนั่น สองหาน้องโอมหน่อยเร็ว ปาด เสี่ยวเวอร์
อะไรพันว่า
จากเพื่อจะอยากมาอันเสียวอย่างเนาะ
แม่นะจ๊ะ
กีตาร์เสียวกว่า โอ้ย
เขาถอดแล้วกางเกงออก
กางเกงในภาษาอังกฤษเนาะเออเออเออ น้ำลายไหลแล้ววะ เอฟ ซี ก็ต้องน้ำลายไหลบ้างแล้ววะ
ต้องมีบ้างแล้วแหละ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกางเกงในหัวภาษาไทยอยู่บอสเขากำลังฮิต
นี่ยังไม่เก่งนะ
อะไรนะโชคดีมีชัยบ่หัวโชคดีมีชัย
ใช่ครับ
อย่าเรือพัดลมขึ้นรถเด้อ น้ำโค้กใครนี่อย่าลืมนะนี่ เก็บรถ เงินแสนกับพ่อได้เก็บอยู่ดอกเต้นนั่นนะกับเก็บพ่อได้อันอยู่ดอกนั่นน้ำอุ่นเนาะเข้ามาหลักมือเท่ากับตั้งสี่ละเนาะก็บ่คือสู่เขาดอกเขากระได บ่สู่สแตมดอกเขามีแอบมีหยัง บ่กันนั่งตากหมอกตากล้มไปต่อไปบ่อันพากลางของเฮาตีเรื่องของเพื่อนนี่
อันนี้ครับ
นี่
สแลมบอกสแลม
จริงเหรอ ขอไปนะครับผม อัน พัดลมใหญ่นะที่แดนเซอร์เขาไปใช้นะบอกให้เขาย่อมาเองเนี่ยอย่าไปย่อเขาดิเขาเขาย่อไปแทนบอ ตามอยู่ต่างๆไอ้ตัวใหญ่ที่เขาไปใช้แดนเซอร์แล้วก็เขาตูมรายการหน่อยให้เขายกเอามาคืน ไม่ต้องยกมาเขาครับต้องให้เขายกมาไปที่เดิมแล้วเราก็ยกให้เขา
ไม่พิง
ไม่งั้นเขาจะติดนิสัยให้เรายกให้ตลอดทุกงานไม่ได้
เอานอนแบบนี้มันได้อยู่ เอาชันแบบนี้
พัดลมเท่าไหร่พัดลมกี่ตัวหกตัวเหรอ ให้กำลังใจทีมคอสตูมนะครับยกของเก็บของ
มัน อันนี้อีกอันนึงก็มาทับตรงนี้
สู้เจ้า
มาไล่ตัวเจ้า
เออ ต่อผมต่ออย่างเนาะ ห้อนไปแล้วกับตัวผมกูเงินครับ ห้อนบันไดกับตัวผมแบบความสวยงาม นี่พี่น้องรถเก็บของเก็บยัง ก็จะเป็นหนึ่งการแสดงได้พี่น้องเอออิมรุมพุ่มพัว อิมรุมพุ่มอย่าง อย่าลืมของนะ นั่นเกือบแล้วนะเกือบพูดนั่นเริ่มแล้ว พัดลมเด้อพัดลมกลางน่ะเอาไปคืนนั่นจุดศูนย์กลางเด้อเนี่ย ครับ นี่พวกเธอยกมาใช้พวกเธอไปเก็บเด้อ รถบัสพร้อมออกเดินทางแล้วพี่น้องยามค่ำคืน โอ้ยเนาะ โชคชะตาฟ้าลิขิตอีหลีพี่น้อง เฮ้อเฮ้อ พยาบาลฟินแลนด์ รถบัสโตเกียวมิวสิกพร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ ป้ายเหลือง ไปทางอำนาจเจริญ คุณพ่อให้นอนบ้างยัง
นอนแล้วครับ
<laughs> แต่นอนหรอเนาะ เป็นจังได้เนาะสาวมีแอร์ในเต็น ยามเก็บกระเด็นน้ำตาแทบเรนในนอง แม่ก็ดีดีมาเป่าลูกมาเก็บเต็นช่วยลูกช่วยหยัง พรุ่งนี้โอ้ยขอโทษเด้อพรุ่งนี้นะครับผมมีกลุ่มปิดนะครับวงใหญ่เวทีของเราเต็ม speed มีไฮดรอลิกมีเอฟเฟกต์มีทุกอย่างพรุ่งนี้จัดเต็ม
เป็นระบบแน่นอนครับ
ส่วนสิกาบานอะไรเนาะ
นะครับ
เพลงไหนบัดนี้
เขาต่อเพื่อไปละอุ้ยคาเมล่ำคาเมล่ำแล้วตีซี่กับที่บุระเก็บเต็นแล้วกับที่หกโมงเช้าพอดี
แมน
ครับ
นี่ละ สู้นั่นละ กูบอกแล้วให้สู้ไปไปไปงานออฟฟิศไปงานทั้งตึกออฟฟิศยังสบายเขางานแปดโมงถึงสี่โมงแรง
ผมยังเดี๋ยวคุณพ่อจ้างแพงอยู่
กูจ้างซูมาสามร้อยหนึ่งซูมาจ้างแพงอย่าง แต่เบื้องนอกแพงกับเบื้องถึงจังหวะ ปัญหาใหญ่นะคะตัวแพงแม่เอ้ย นี่
เขาคนโอเค ใจเขาคุณแม่เขาคนขาแม่ลูกแม่ ขานี่อยู่ที่ว่าจริงครับจังไหนตอนนี้
พ่อบาดพอเอ้ยของ <laughs> บาดมาบาดพอดีปากกาเนียนเนียนไปนาที
ครับเนี่ย
บาดมืออื่นน่ะรถอย่างนี้ครับอยู่ไทยพูนน่ะรถอัน ฉาก
คือเขาจะย้ายของจากนี้ไปใช้รถไถครับ
ปั่นกันนั่นบ่
ครับปั่นเลย
แน่นพวกของอยู่พัง เก้าอี้แดงเด้ออย่าลืมเก้าอี้แดงเด้ อย่านของหายแล้วมายืนคุ้มเขาพี่น้องไปก็ได้ย่านเก้าอี้ข่อยเสีย จังหวะมันหอดสิบตัวกลับไปด้วยสันดอก ศิลปินขึ้นรถตู้แดนเซอร์ขึ้นรถบัสนะครับ รถนักถ่ายไปอย่างเดียวรถแต่ละมือ รถฉันสูญเสียการวิ่งเพราะย้อนชูนักร้องนี่ล่ะ
คือเสียน้ำมัน
พอไปพอไปหาน้องเนี่ยเออเป็นพระเอกลำเพิ่น
เตียงไง
พระเอกลำเพิ่นเนาะมือเนาะพรุ่งนี้ขึ้นไฮดรอลิกไหมนี่
ขึ้นครับ
เฮ้ยมือนี่ไปแล้วไฮดรอลิกมาออกว่าขึ้นมา
เอออุตส่าห์เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนอย่างวันแสดงแบบก่อนรับเพื่อน
แม่
ได้ลองซ้ำ
ร้อง
ร้องอยู่แต่
ไม่ไม่ได้ฟ้อน
ไม่ได้ใส่สุดเต็ม
แต่พรุ่งนี้ได้ขึ้นเต็ม
ใช่
เออ
เจอกันอำนาจเจริญนะคะพรุ่งนี้อำเภอเมือง
เอา ฟ้าสัว สุดสีพากันจะแหลบบ่นี่
อาบน้ำได้ไหม
เอาเข้ามาอาบนี้ดิล่ะ
อ้าวเหรอ
อาบนี่มันจบเลย ไปอาบเซเว่นเขาก็ได้หัว เพื่อนของเขา